อะไรอ่ะ
มาเป็นมัดเลย
แป้งทอดกรอบไง
ไอ้เหี้ย
ล็อตเนี้ย
ตัวนี้นกเงือก
รถเลือกมาคอ
ใช่ ถูกต้องนกเงือกเลยที่เขาเป็นสัตว์ป่าสงวนอ่ะ
เฮ้ย
นี่
โอ้ยหิวไอ้กล้วยก็ยังไม่สุกเลย เฮ้ย เดี๋ยวร้อน
เป็นไงเป็นไง
อะไรกันเนี่ยจะรีบไปไหนกัน
ทำงานเป็นขบวนการเป็นไงนี่ไปฟาร์มจระเข้มา
ได้อะไรมา
นี่ไง
โครงไก่
ขี้โครงไก่
เนื้อเขาให้จระเข้ไปหมดแล้ว
เขาจะเอาไอ้เนี่ยให้จระเข้กินอยู่
แล้วไปแย่งมาจากปากจระเข้
งัดอย่างนี้เลยฉีกปากจระเข้เอามือล้วงเข้าไปเตะตับมัน3
เฮ้ย
ทีแล้วก็เอาโครงไก่ออกมา
แล้วเป็นยังไง โคตรโหดแล้วจระเข้เป็นยังไง
แน่นอน ตายดิ
โอ้โยชิ
นี่เป็นไงพ่อเป็นไง
แยก
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่พี่ยิ้มนะคะ
ไม่ได้ถ่ายมา ลืมกล้องไว้ในท้องมัน
วงการบันเทิงอะนะ
อ้าวสวัสดีทุกคนก่อนแล้วโยชิมา1
สวัสดีครับ
2 3สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โยชิมิยู Channel
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโยชิไม่อยู่บ้านมึงสิมึงมาทำเหี้ยอะไรโยชิไม่อยู่
ก็เห็นมากันหมด
มึงผิดช่องแล้วเนี่ยนี่มันโบโยชิ นี่มันเมนูกระทะยักษ์ไอ้บันเจิดวันนี้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชิ Channel
เฮ้ย เดี๋ยวดิอะไรอ่ะ
มาเป็นมัดเลย
แป้งทอดกรอบไง
ไอ้เหี้ย
ล็อตเนี้ยอยู่นี่ถ้าเห็นนี่เป็นไงเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยแป้งทอดกรอบ
ไอ้นี่แป้งที่เขาตามหากันนี่
แป้งทอดกรอบเนี่ย
แป้งในตำนานนี่
ตาสิงโตเหยียบโลกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ล็อต
มึงห่อมางี้นะอันตรายนะเนี่ย
ใช่ เนี่ยล็อตเนี้ยถ้าเกิดพกเข้าด่านมันเป็นไงเนี่ย
คนนี้ยับเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอ
พวกต้องขอเจาะเลยเนี่ย
แป้ง
ไม่ใช่อันนี้มันแป้งทอดกรอบหวานเจี๊ยบสำเร็จรูปสูตรไก่ทอดหาดใหญ่นี่เลยของพี่เจี๊ยบเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรว่าไป
ใช่ มา ขี้โครงไก่100 กิโลกรัม
เชิญเลยนะเนี่ย
มา เราไปทำ
เชิญเอาไปทำเลย
ขี้โครงไก่ทอดในกระบะปูนกระบะ
กระบะซ่า แดกแล้วเอาไปล้างเลย
หมักไก่ไหน
โอเค
อ้าวหมักในนี้เลย
มักไก่เลย
เอามันไม่หมักไอ้นู้นน่ะ
ไม่น้อย
อ่ะใส่เลยแป้งอยู่นู่น
ถ้ามึงหมักในนี้เดี๋ยวมึงทอดมึงต้องเอารถไปล้างอีกรอบนะ
ถูกต้อง
ใช่
อันนี้กี่กิโลอันนี้กี่กิโล
เออ ทำอะไรเปลืองน้ำมึงเนี่ย
10
อ๋อ
10
กิโล
10 กิโลใช้แป้งครึ่งกิโลพอเนี่ยใช้ถุงเดียวพอ
กิโล เนี่ยเหรอถุงเดียวเหรอ
ใช่
จริงอะ
จริง
ถุงเดียว500 กรัมเหรอ
ถูกต้องถุงละ 500 กรัม
เฮ้ย
เราเช็คของไม่เช็คของ
เอา
ของไม่เช็คของ อ้าวเหี้ยแล้วก็ไม่หลบ
เล่นแป้งทำไมวะ
มันยิ่งแพง
พี่เจี๊ยบ
มันแพง
แม่งเล่นแป้งถุงตั้ง200 กว่า
กูว่า
เดี๋ยว
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยหมักได้เลยแหมกินกระทงกระเทียมพร้อม
งั้นเราเปลี่ยนเป็น
ไม่ต้องทอดละไก่
ทอดพี่น้องแนนทอดพี่น้องแนน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อ่ะ
อ้าวมาไกลดีวะ
เรามาหมักไก่ด้วยอย่าไปสนคนเล่นแป้งเลย
โยโยโยอย่าไปเข้าใกล้ลูกเดี๋ยวแป้งโดนหัว
พอแล้วลาดลงไปเลยค่ะ
เฮ้ยเอาขึ้นมาดีกว่า
เนาะ
กูดูแล้วว่ากูขี้เกียจล้างกระทะ
มันจะ
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปค่ะทุกคน
ไก่เนี่ยกูย้าย7 รอบแล้ว กูย้ายบ่อยมาก
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
ทาแป้งอ่ะ เฮ้ย สุดยอด
แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl
สมควรแล้วไอ้ที่โดนแป้งมึงสมควรจริงๆ
แล้วจะขยับยังไงทีเนี้ย
ก็นั่นแหละพลิกขึ้นมาได้ไง นวด
เดี๋ยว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 
นวด นวด นวดนวด
ไก่อยู่นี่
แหมเอาหาตายเลย
ยิ้มยิ้ม
วันนี้ดังคนเดียว
ยิ้มช่วงคอต้องนวดเยอะๆนะเพราะว่ามันจะได้นุ่มช่วงคอแบบคอ
อ๋อ ช่วงคออย่างเงี้ยนะ
มันต้องแบบถ้าเราขยี้บ่อยๆอ่ะมันจะนุ่ม
โอ้ดีดีดี
อะไร
จากแค่ล้าง
ดี
อาบน้ำเลย
อาบน้ำเลย
น้ำแล้ว ทีหลังเมนูนี้ไม่ต้องทำนะ
เฮ้ย อย่าทำบ่อยใช่ไหม
ทำบ่อยเปื้อนทิพหายเลย
ใช่ไหม
ยิ้มยิ้ม
เปื้อนทั้งบ้านแล้วเนี่ย
ยิ้มช่วงปีกกับช่วงสะบักอ่ะช่วงสะบักอ่ะ
สะบักไหลสะบักไหล
ช่วงสะบัก
ไอ้ตัวนี้ชง ไอ้เหี้ย
เออชงเยอะ
ชงดีดี
เออน่าไปชงไอ้กับคุณพระนะมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์ชงจังเลยเหี้ยกูก็ต้องเคิมอยู่เงี้ย
เฮ้ยแต่นี่ก็พอแล้วเนี่ยนี่ก็ทอดได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้ไหมได้ไหมนะ
ทอดเลยฟึ่ม
ทอดเลย
และก่อนที่เราจะไปทอดไก่กันนะคะนี่เลยแม่โบมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะนั่นก็คือปลาส้มทอดสมุนไพรไร้น้ำมันนะคะมันไร้น้ำมันยังไงเราสะบัดน้ำมันจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคนกรอบอร่อยแน่นอนลองซื้อไปทานกันได้นะคะแล้วก็น้ำพริกหมูกระจกยังมีเหมือนเดิมนะคะนี่เลยเข้าไปซื้อได้ที่เพจนะคะน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วหรือจะเป็นใน Shopee หรือว่าใน TikTok ก็จะส่งฟรีด้วยนะจ๊ะนี่เลยไปแล้วค่ะ
เอายัง
มันกระเด็น
พร้อมยัง
ไอ้ที่นี่ทอดคนเดียวแล้วทั้งบ้าน
นี่นะคะทุกคนพร้อมแล้วนะ
ถ้าพร้อมแล้วใส่ลงไปเลยโครม ตอนนี้เราได้เวลาที่เราจะเอาไก่ขึ้นมาแล้ว
ยังไงคะ จัดไปโอ้โห
สุกยัง
เดี๋
อะไร
ยว
ตายห่าแล้ว
อะไร
ไอ้เหี้ย
สัตว์ไอ้นกเขาตกลงไปในกระทะกู
จริงปะเนี่ย
ไหนหยิบกันหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมมันเหลือแค่นั้นล่ะ
มันเหลือแค่นกกระทาทอดอ่ะ
ระวัง บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้บังพี่
บังไว้
พี่นั่ง บังไว้บังไว้บังไว้อย่าให้เห็น
เดินลงคุย
แหมไปซื้อมาได้ยังไงเหี้ย ไอ้เหี้ยของมึงนี่ทุกตัว
หยิบให้พ่อ 5 บาท
3 ตัว 10
3 ตัว 10
3 ตัว 10กูยังไม่ซื้อ
พ่อ
หยิบให้พ่อดูดิ
พ่อ นี่
ดูดิ
อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
ของใหญ่ๆทั้งนั้น
นี่นี่
ดูดิเนี่ย ไอ้สัตว์นกเขาตกลงไป
เฮ้ยแล้วแป้งไปไหนหมดอ่ะ
บอกมึงแล้วว่ามึงโดนเขาหลอก
ดูดิ ทำไมมันตัวเล็กขนาดนี้อ่ะพ่อทำไมมันเหลือกระจิตเดียวอ่ะ
ก็มันไซส์เล็ก
เนี่ย
อ้าว
นี่ถ้าเกิดไม่ได้แป้งช่วยนะ
ไม่ได้คุยหรอกนะอย่างนี้นะ
กระดูกยิ่งกว่านี้อีก
เอาละ อันนี้มันอาจจะเป็นแค่กระทะแรกมันอาจจะเล็ก
ใช่
ต่อไปอาจจะเป็นไก่งวงก็ได้
ยังมีความเชื่อผิดๆอย่างนั้นอีกเหรอ
เดี๋ยวพ่อรอดูเลยกระทะที่สอง
มึงอย่าไปเถียงกับมันเลย ไอเนี่ยแม่งไม่เคยยอมแพ้ใครหรอก
เหนื่อยจากยิง
กินนิดเดียวพอ ขายคนกินน้อยไว้คนรักสุขภาพ
โย่ไอ้นี่ยังมีทางออกไปอีก
ทอดกระทะต่อไปลุยมาแล้ว
อันนี้ได้อันนี้ได้ เฮ้ยอันนี้ดี
อันนี้อะไรเป็นไง
อันนี้แหละดู
เฮ้ยเราเพิ่มแป้งเข้าไปหน่อยนะทุกคนนี่มันก็เลยเป็นยังไงฟู
ตัวใหญ่ไง
อ๋อเราทำให้ดูว่ามันใหญ่เพราะอะไร
ดูความน่ากินของไก่รสนี้ซะก่อน
กินให้ดูเลยก็ได้โธ่
โคตรกรอบ
ดูนกกระทากินให้ดู
เป็นไง
อร่อยกรอบมาก
กิน ขี้ไก่ดิ
นี่นะแม่จะลองชิมไก่ให้ทุกคนได้ดู
<laughs>
อร่อยอยู่
อย่ามาพูดว่าไก่
พูดว่าอะไร
พูดว่าแม่นกแล้วกัน
ผู้ชายแย่แล้ว
เป็นยังไงแม่รสชาติ
กรอบดีอ่ะ
กรอบดีใช่ไหม
รสชาติดีรสชาติอร่อยนะมันกลมกลมกล่อมเลยอ่ะ
นี
ความเค็มอยู่ในนี้เลยมันไม่ใช่เค็มมากมันเป็นแบบนัวนัวเลยอ่ะ
่ นัวนัวใช่ไหมแป้งหวานเจี๊ยบ Channel เอาไปซื้อกันได้นี่มีเขามีไอ้นี่ด้วยเขามีถุงเล็กนะคะทุกคนนี่100 กรัม49 บาทนะคะนี่ถุงเล็ก
เอาไปทดลองใช้
100 กรัมแบบว่าเอาไปลองก่อนว่าถ้าชอบรสชาติก็มาซื้อได้นะคะลิงก์อยู่ข้างล่างแล้วแล้วก็มีขนาดแบบ500 กรัมนี่240 บาทนะคะนี่ความแตกต่างก็คือนี่เลย ลองไปหาซื้อกันมาได้นะคะนี่นะคะ
เนี่ย ซื้อไปชุบสามชั้นทอดนะแล้วเอาน้ำพริกกากหมูแม่โบไปกินคู่นะมันโคตรอร่อยอ่ะบอกเลย
โอ้โห เด็ดไปอีกจัดไปเลยค่ะทุกคนลิงก์ด้านล่างนี้เข้าไปกดหาซื้อกันมาได้
อุ้ย นี่คุณทำ
เฮ้ย
นกกระทาทอดกันเหรอ
เจ้าของแป้งมาเอง
ตัวนี้นกแก้ว
นี่อร่อยอ่ะ
เป็นไงพี่เจี๊ยบ
ซันคอนัว
นกแก้วซันคอนัวด้วย
อะไร
อร่อยใช่ไหม
ทำไม่ได้เล่นกันเล่นๆเลย
ไม่ได้ปรุงเพิ่มเลย
เหรอ
ใส่แค่แป้งพี่เจี๊ยบเลย
กำลังดีเลยอ่ะ
กลมกล่อมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่เชื่อหรอกกินมั่ง
mini heart อร่อยมากอยากจะบอก
ทำไมอ่ะ
เนี่ย mini heart
ตูด
เนี่ย mini heart
ตัวนี้นกเงือก
รสเกลือกมาคอ
ใช่ ถูกต้องนกเงือกเลยที่เขาเป็นสัตว์ป่าสงวนอ่ะ
เฮ้ย
นี่เลย
นี่ที่ไปวะที่ไปเป็นรูปปั้นอยู่ตรงไหนเป็นเวลาป่ะ
โอเค
อ๋อนี่คือยิง
ตอนนั้นเลย
นี่คือเอาบีบีกันยิงมา
ใช่ไหม ใช่
อันยิงมาเลย
ยิงมาแล้วมาทอด
ติดคุกเลย
ติดคุกแน่นอน
ไปจับมาเลยมาจับมาเลย
ใช่ ไป ก็เห็นอยู่ว่าไก่
กรอบ
กรอบ
เคี้ยว
อร่อยไหมดีว่ะ
เคี้ยวดังกระดูก
เฮ้ยไม่ได้กินไม่มีใครขายกระดูกกันเลยอะ
ไม่มีฟัน แป้ง
ใช่
ทำไมกินหมดเลย
กรอบหวานเจี๊ยบ ไม่มีฟันก็กินได้
เฮ้ย
ไร้กระดูกเลยอ่ะ
เขากินมั่งตัวมาถ่ายมั่งช่องโบโยชิจะไม่ให้พี่โบชิมได้อย่างไรมันคืออร่อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะหูยแต่ความกรอบนี้จับรู้เลยว่ามันกรอบมาก นี่ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านี่คือช่วงคอมัน
หนังไก่ทอด
กรอบให้ 10ขมิบให้7
อร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มไหมเนี่ยน้ำปลามะนาวพริกอ่ะ
กรอบไหมล่ะ จิ้มไก่ก็ได้
แป้งพี่เจี๊ยบอร่อยแบบรสชาติมันกลมกล่อมเลย
แต่มันไม่อมน้ำมันนะ
ไม่อม
เฮ้ยดีดี
มันไม่เลี่ยนอ่ะดีเลยอ่ะ
ถูกต้อง
ตัวเล็กแต่อร่อยมาก
แต่เหรอเดี๋ยวลองดูกระทะนี้
เฮ้ยดี
กระทะนี้เราใช้แป้งทั่วไปโกเท
เรา เพิ่มเข้าไปเพราะว่าเราดูเฮ้ยทำไมมันไม่ฟูไง
โก
เดี๋ยวมาลองเทียบกันเลยว่ามันเป็นยังไง นี่ไก่10 กิโลเสร็จแล้ว
และนี่ จ้า
เชิญกินได้เลยค่ะทุกคน
เต็มงานแล้ว
กินได้กินได้กินเลย
เปิดต่อมเปิดต่อม
เดี๋ยวให้กินไก่
ต้องเปิดต่อมก่อนเด้
โอ้ย
บอกเชิญกินก็กินกันบึมบัมบึมบัม
ยังไงคะยังไงคะ
แต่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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกรอบกรอบ
แม่งมีแต่แบบพวกกระดูกอะเด็ก
กูจะบอกเลยว่าเนี่ยทีเด็ด
เนื้อค่อนข้างน้อย
นี่หน่องชอบกินตูดมากนะ
mini heart
กินเลยกินเลย
นี่ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นโครงเล็กๆที่ไม่น่ารับประทาน
แต่ว่า
มันก็ไม่น่ารับประทานจริงๆอะแหละ
แต่ว่า
มันก็ไม่น่ารับประทานจริงๆอะแหละ
เห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้ว
ไป EP นี้ต้องบอกกันว่า
อ่ะ
ไก่ทอด
10 กิโล
10 กิโลในกระบะปูนกระบะทราย
ตอนนี้เหลือกิโลเนี่ย
ใครจะแดก
ก็แดก
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
พี่ขอก่อนนะ5ตัว
อ่า
ขอก่อนเลย5ตัวเพราะว่าจะไปให้เด็กๆก่อน5ตัว
ได้จัดไป
นี่มาให้เด็กๆก่อน5ตัวไป
โอเค
ก่อน
มา
เปิดต่อม
หมา
ดี
ทำยังไงลูก
สวัสดีครับยัง
ทำยังไงครับอ้าวทำยังไงทำยังไง
เนี่ยมึงทำอย่างเงี้ย
มา
ตัว
ทางขาวมา
หางขาวมาเร็วอ้ำ
มา
เอ้าเขากินเองหางขาวพี่ไอ
อ๋อ รวย
เราไม่ต้องนี่นะทุกคน
เดี๋ยว
ปกติพ่อให้มันอย่างนี้
ไม่
ให้มันกินในถาดมันไม่ค่อยกิน อันนี้ให้มันยื่นให้มันเลยอย่าไปโยนนี่โยน อย่าไปโยนให้มันยื่นให้มันไปมันข้าไป
มันร้อนมันไม่กิน
มันชอบให้โยนมันไม่ชอบให้ถือให้มัน เฮ้ยแล้วมีของมาแจกแล้ว
เร็ว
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 แล้วเดี๋ยวที่เหลือให้พ่อไปขยำข้าว
เดี๋ยวที่เหลือให้พ่อกิน
เฮ้ยที่เหลือเราก็กินเองนี่แหละเดี๋ยวเหลือก็ให้น้องมัน
2
ขอบคุณครับ
เอากินเร็ว
ไป ไอ้มอมไปไหนวะเนี่ย
ตัว
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องหา
ไม่มีใครกินของตัวเลย
มันร้อนมันร้อน
อ๋อร้อนอยู่
แป๊บนึง
โอเคป่ะ
ป่ะครับ
โอเคสำหรับ EP นี้นะคะก็เท่าที่ทำมาแล้วก็ซื้อเขากินดีกว่าเพราะว่ามันนานมากเลยเนาะ
นานทอดที่โครงไก่นานมาก
โอ้มันนานมากเลย
ต้องเห็นใจคนขายเขาเลยที่เขาก็ไถ่กระทะใหญ่ๆ
โอ้กว่ามันจะสุกกว่ามันจะ
ถึงว่าทำไมเขาขาย3เตา4เตา มันทอดช้า
มันช้าเนาะทุกคนโครงละ25โครงละอะไรเนี่ยซื้อไปเถอะทุกคน
25ไม่น่าใช่อะ
โอ้ของเราคือแบบมัน
น่าจะขาย
หดลงเยอะมากอาจจะเป็นด้วยหลายๆอย่างนะทุกคนแต่ก็ไปอุดหนุนกันได้แบบไม่ได้ทำง่ายๆเลยทุกคนโอเคสำหรับ EP นี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะแป้งทอดกรอบหวานเจี๊ยบนะคะอร่อยกลมกล่อมแบบนี้เลยลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็น้ำพริกรสแซ่บสองแซ่บแม่โบนะคะ Cleo Fiber ของพวกเราไปอุดหนุนกันได้นะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
อร่อยนะ แป้งพริกเจี๊ยบอร่อย เนี่ย ต้องดูว่าถ้ามันไปขุดหญ้าแล้วฝังไว้นะตีเลย
ไม่ขุดไม่ขุดไม่ขุดกินเลยกินแล้วกินแล้ว